สวัสดีครับ วันนี้ว่างๆมาลอง เจาะน้ำบาดาล ปรับน้ำตื้นดูนะครับ ที่บ้าน ปกติก็ มีอยู่แล้วที่หน้าบ้านนะครับ วันนี้ก็ ใช้ท่อ PVC นะครับ4 เมตร ใช้ท่อ PVC 4 เมตรตรงด้านปลายก็ ใช้ข้อต่อ เสร็จแล้วก็ผ่า ปลายข้อต่อนะครับ แล้วก็เอาแผ่นเหล็กใส่ เพื่อทำเป็นหัวเจาะนะครับ ตอนนี้เจาะลงไปแล้วประมาณ2 เมตรนะครับ แล้วก็ใช้น้ำ จากปั๊มหน้าบ้านครับ น้ำบาดาล น้ำตื้นที่หน้าบ้านเหมือนกัน เพื่ออาจจะมาไล่น้ำนะครับ อันนี้เป็นปั๊มจากโซลาร์เซลล์นะครับ จากโซลาร์เซลล์หน้าบ้านนะครับ ความจริงไม่ต้องเจาะก็ได้แต่ว่าอยากจะลองดู นะครับ ต่อสายยางมาก็ใช้ได้เลยเราก็ ไม่ต้องเจาะก็ได้ครับ แต่ว่าอยากจะลองเจาะดูตรงหลังบ้านตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันมีแผงโซลาร์เซลล์ที่เหลืออยู่แผงหนึ่ง ใช้ปั๊มจิ๋วๆนะครับ เพื่ออันนี้เอาต่อลงไปเพื่อไล่น้ำ ด้านปลายก็เป็นหัวเจาะที่เอาขึ้นมาให้ดูนะครับ เจาะง่ายๆ อันนี้ก็เป็น เหล็กตัวยูนะครับ แล้วก็ไม้เพื่อจะเอามา หมุนกระแทกหมุนลงไปเนี้ย ตอนนี้เจอชั้นหินเข้าไปแล้วครับ เพราะว่าน้ำเป็นสีแดงแล้ว เจาะเมื่อวานเนี่ยทำเล่นๆดูนะครับ ความจริงว่ามีแผงโซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะครับ นี่ โดยที่บ่อของเพื่อนบ้านนะเขาไม่ได้ใช้มาเขาเจาะแล้วก็ทิ้งไป ไม่เห็นมาทำอะไรครับ2 ปีละ บ่อว่างๆผมก็เลยปั๊มจิ๋วนะครับ ปั๊มจิ๋วๆซื้อมา100 กว่าบาทจากลาซาด้าครับ เอาหย่อนลงไปประมาณ3 เมตรเอง กระโดดน้ำมาทั้งวันโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ แผงนี้นะครับ นี่ครับ มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะครับ แผงหนึ่งที่เหลือจากหน้าบ้านมันไม่ได้ใช้เพราะแดดจัด แต่แดดจัดนี่เราไม่ต้องใช้2 แผงก็ได้ใช้แผงเดียวก็เลยแผงนี้มา หย่อนลงไปประมาณ ในบ่อนี้นะครับ3 เมตรเองนะครับ ก็ได้น้ำ เดี๋ยวจะให้ดูหัวเจาะตรงนี้ครับท่อ PVC ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ รู้สึกว่าเจอชั้น หินนะครับ นี่ครับ อันนี้ปลายท่อนะครับ ผมใช้ เลื่อยตัดเหล็กผ่า เสร็จแล้วก็ตัดแผ่นเหล็ก มาเสียบใส่แล้วก็เอารูเวตยิงนะครับ ง่ายๆเลย เพื่อจะ ไปปั่นเอาดินจะใช้น้ำ ไล่ออกมานะครับ หน้าบ้านนะครับจริงๆไม่ต้องทำก็ได้แต่ว่าอยากจะลอง ทำเล่นๆดู อันนี้เป็นปั๊มโซลาร์เซลล์จากหน้าบ้านนะครับ ก็จะมาหย่อนลงในนี้ เอามาหย่อนลงเพื่อจะไล่ดิน แบบนี้นะครับ สายยางก็เสียบเข้าไป เป็นรูปตัว L แล้วก็สายยางเสียบ เพื่อจะไล่ดินออกมา นี่ครับเจอดินทรายดิน ชั้นหินชั้นทรายต้องเอาน้ำไล่ถ้าไม่ น้ำไล่มันจะ ยกไม่ขึ้นอันนี้มันยกขึ้นสบายนะครับ อันนี้เอาไว้ช่วยบิดเฉยๆนะครับทำง่ายๆ ไม้มาเจาะ เป็นรูปตัวยูแล้วก็รัดมันมีขายอยู่แล้วนะครับตัวนี้ง่ายๆเลย ถ้าเป็นเหล็กแป๊บได้ก็ดีนะครับเหล็กแป๊บ เราใช้หัวเจาะเหล็กนะครับทำ อันนี้ทำง่ายๆลองทำดูเฉยๆนะครับ น้ำที่ออกมาเป็นสีแดงนะครับนี่ เจอชั้นไหนไม่รู้นะครับ ลงเรื่อยๆครับ ใช้แรงกดด้านบน ด้วยนะครับ ออกแรงกด ด้านบนแล้วก็มือหมุนช่วย เพื่อบดดินด้านล่างแล้วก็ใช้น้ำไล่ นะครับใช้น้ำไล่ดิน ออกมา อันนี้เป็นท่อ PVC นะครับ1 นิ้ว นะครับ ปลายท่อใส่ DIY ใส่หัวเจาะลงไปนะครับใส่เหล็ก กับข้อต่อนะครับข้อต่อแล้วก็ใส่เหล็กลงไป ส่วนด้านบนนี่ก็ นี่ครับ ปั๊มน้ำจาก โซลาร์เซลล์หน้าบ้านนะครับ เอามาเป็นตัวไล่น้ำไล่ดิน แค่3 เมตรก็ได้เจอน้ำแล้วนะครับ เจาะลงไปอีกก็จะได้น้ำ นี่น้ำออกมาเป็นสีเหลืองครับ จากสีแดงกลายเป็นสีเหลืองครับ อันนี้ดูระดับน้ำนะครับ เจาะลงไป ถึงชั้นน้ำนี่ประมาณ 1.80 เมตรเองนะครับ 1.80 เมตร ถึงน้ำแล้วนะครับ การปั่นดินทรายออกมาจากบ่อนะครับก็ใช้ฟุตวาล ต่อลงไปยาวๆนะครับอันนี้ผมต่อไว้4 เมตรกว่านะครับ เสร็จแล้วก็เขย่าเขย่าเพื่อให้ทรายมันออกมากับท่อนะครับ การเอาทรายออกมา ก็จะเป็นทรายแบบนี้นะครับ ทรายขาวๆนะครับ จากนั้นก็ไปโยกปั๊มนะครับโยกฟุตวาลโยกปั๊มนะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ก็แล้วกันนะครับนี่ ในการเจาะดินเหนียว นี่ครับ เอาไว้เจาะบาดาลใครจะทำขายก็เชิญตามสบายนะครับ หาเหล็กขึ้นมาท่อนหนึ่ง นะครับประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ นิ้วครึ่งก็ได้ครับ ผ่าเสร็จแล้วก็ บิดออกมาเป็น ที่คว้านนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เจาะตะปูไว้เจาะรูไว้เผื่อตอกตะปูใส่ไม้ไผ่นะครับ อันนี้ก็ เอาไว้ ใช้แรงบิดนะครับในการหมุนดินทรายดินเหนียวขึ้นมานะครับนี่ ท่อมาเรียบร้อยครับ3 นิ้ว นี่ครับ แต่วัดดูแล้วก็เป็น3 นิ้วครึ่งนะครับ วัดดูแล้วปากท่อ ขนาดท่อ PVC ก็ประมาณ3 นิ้ว 3 นิ้วครึ่งครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ ท่อ4 เมตรเหลืออยู่ประมาณ เมตรหนึ่งนะครับ สำหรับการทำหัวเจาะดินเหนียวนะครับผมเจอดินเหนียวก็เลยต้องหาวิธีใช้อุปกรณ์ อันนี้เป็นด้ามพั่ว เก่ามันหักมันมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ท่อ ขาเก้าอี้มีอยู่แล้วก็เลยไปทำอันนั้นทำไปแล้วนะครับที่เจาะอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือทำให้ดูตัวอย่างว่าทำยังไง เหล็กแป๊บก็ได้ครับกลมๆแบบเนี้ย แล้วก็มาผ่า นะครับใช้เลื่อยตัดเหล็กนะครับ ใช้เลื่อยตัดเหล็ก ตัดขึ้นมาประมาณ3 นิ้วนะครับ สองข้าง จากนั้นใช้คีมนะครับ ใช้คีมเปิดปาก บิดออกมานะครับ บิดออกมาแบบนี้ เพื่อมันเป็น ดอกสว่านเจาะดิน นี่ครับ ด้านหนึ่งออกมาแบบนี้ นะครับ ด้านใน ก็หักเข้านิดนึงนะครับ เพื่อให้มันคว้านดินด้านใน แบบนี้ ส่วนด้านอีกด้านนี้ก็เอาออกมาเหมือนกัน นะครับ คีม บิดออกมา แบบนี้ครับ นี่คือดินเหนียวครับ ที่มัน ปั่นแล้วก็เราจะดึงขึ้นมาครับเหนียวมาก มีหินด้วยนะครับ นะครับเสร็จแล้วก็มาเอาดินเหนียวออก ถ้าเราไม่ปั่นอย่างนี้ก็เอาขึ้นไม่ได้เอา ท่อลงไม่ได้ครับนี่ครับ ก็จะได้ดินแบบนี้ นี่เป็นชั้นดิน ที่เจาะขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ดินจะออกเป็นสี ผ่านชั้นนี้ไปก็คงจะเป็นดินทรายแล้วนะครับ นี่ครับ ชั้นดิน ใช้หัวตรงนี้นะครับปั่นดินขึ้นมานี่ ดินเหนียวเท่านั้นเลยนะครับ ถ้ามาใช้เหล็กแบบนี้เนี่ยเจาะดินเหนียวไม่ผ่านแน่นอนครับ ผ่านชั้นดินเหนียว สีแดงก็จะเป็นดินเหนียวสีขาวนะครับ พอผ่านสีขาวก็เป็นสีขาวล้วนก็เป็นดินทรายนะครับต่อไปก็เป็นน้ำแล้วเนี่ย เจาะถึงชั้นนี้ลงไปอีกนิดหน่อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก่อนนำท่อ PVC นะครับลงก็ ใช้หินเจียเซาะร่องให้เป็นรูเป็นรูก่อนนะครับเพื่ออย่างน้อยก็ให้น้ำมันซึมผ่านได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้เวลาเรา ใส่ลงไปในดินแล้วให้น้ำมันซึมเข้าตรงนี้ได้นะครับ เราถ้าไม่ทำอย่างนี้น้ำจะเข้าทางนี้น้ำจะเข้าทางนี้ทางเดียวนะครับ ให้มันซึมผ่าน รอบด้านนะครับ ถ้ากระทุ้งลงอีกก็ได้นะครับแต่ว่า ขี้เกียจต่อครับ สรุปอุปกรณ์ที่ทำก็มีเพียงเท่านี้ครับอันนี้เสียม ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง20 บาทนะครับ ก็เอาไว้ คว้านรูนะครับให้มันกว้าง เพื่อจะได้ใส่ท่อ3 นิ้วได้อันนี้มันก็3 นิ้วกว่านะครับ ตัวนี้ก็คือ อุปกรณ์ทำเองนะครับท่อ PVC แล้วก็ใส่ เจาะเหล็ก นะครับเจาะเอาเลื่อยตัดเหล็ก ผ่ามาแล้วก็จะเอาแผ่นเหล็กใส่แล้วก็พับ แล้วก็ยิงรูเวตนะครับ เอาไว้ปั่นหมุนดิน เวลาเติมน้ำที่ ปลายท่อนะครับน้ำก็จะไหลออกมาทางนี้เพื่อจะไล่ดินขึ้นมานะครับ ต่อมาก็อุปกรณ์ เอาดินเหนียวขึ้นมานี่ครับ อุปกรณ์ที่เอาดินเหนียวขึ้นมานะครับ คือตัวนี้ นะครับ เหล็ก1 นิ้วนะครับ มาผ่าครึ่งแต่แล้วก็ใช้ครีมบิดออกมาเป็น เหมือนดอกสว่านนะครับ บิดออกมาให้มันกลางๆออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อเวลาเรา ใส่ด้ามไม้ไผ่หมุนหมุนมันจะคว้านดินขึ้นมานะครับติดขึ้นมาดึงออกมาเรื่อยๆนะครับ ครับต่อไปก็จะใช้ปั๊มจิ๋วตัวนี้นะครับ12 โวลต์17 วัตต์นะครับ17 วัตต์ก็คิดเป็นแอมป์ก็ประมาณ 1.4 แอมป์นะครับ 1.4 แอมป์12 หารด้วยวัตต์ก็ได้เป็นแอมป์นะครับ ส่วนปั๊มส่วนแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ แผง20 วัตต์ แผง20 วัตต์นะครับ12 โวลต์ 1.22 แอมป์นะครับ เจ้าปั๊มจิ๋วนะครับ12 โวลต์17 วัตต์ลงไปในบ่อนะครับ ส่งสูง5 เมตรก็จะเอาลงไปแค่2 เมตร 50เสียบสายครับแผงโซลาร์เซลล์จะใช้แผงหนึ่งก่อนนะครับ เรียบร้อยครับหนึ่งแผง อันนี้แผงที่สองนะครับ ยังไม่ได้เสียบ มาดูครับ น้ำ จากบ่อบาดาลทำเองนี่ครับ มาแล้วครับ มาเรียบร้อยครับ หนึ่งแผง ปั๊มจิ๋วๆครับ เอาไว้ปั๊มน้ำรดต้นไม้แบบนี้ครับ นี่ครับได้มาเรียบร้อย หนึ่งแผงอันนี้สองแผงนะครับ สองแผงอะไรครับบ่อบาดาลเรา ใช้ได้เรียบร้อย ไม่มีปัญหาครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ บ่อบาดาล เจาะเอง ความลึก4 เมตรนะครับ ถ้าเจาะลง5 เมตรก็ได้ครับแต่ว่าเอาไว้แค่นี้ก่อน ดูน้ำครับ ปั๊มจิ๋วๆครับ เอาไว้รดต้นไม้ นะครับ ใช้ได้ครับ ทำเองก็ได้ครับบาดาลน้ำตื้นไม่เกิน4 เมตร 5 เมตร สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับ บาดาลน้ำตื้นครับทำเองก็ได้ครับ